สวัสดีครับ มามะนาวอีก ที่ร่วงเต็มเลยอ่ะ โอ้ยกินไม่ทันต้นเดียวกินทั้งหมู่บ้านอ่ะ ออกแล้วออกอีก เป็นพวงเลย ร่วงเต็มเลย ร่วงเต็มเลย เก็บเนี่ย เนี่ย ที่ เป็นพวงเลยอ่ะ เป็นพวงเป็นพวง สุกก็มีเต็มเลย ร่วงเต็มเลยเนี่ย กินไม่ไหวแล้วเนี่ย ว้าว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  เป็นพวงเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นแนวทาง โอ้ยกินไม่ทันกันเนี่ยมันร่วงแล้วมันก็ออกมาเรื่อยๆเนี่ย เนี่ยมดแดงด้วย อันนี้คือไข่มดแดงเนี่ยมดแดง ว้าวสุกนะมันสุกเต็มเลยเนี่ย มีน้ำไหมเนี่ย ร่วง มันร่วงกันเนี่ย มันสุกเยอะ ร่วงแยะเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับมะนาว